ดังนั้นคุณครูอภินันท์ก็ใคร่ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ให้กับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ในขณะนี้ หรือว่าท่านผู้ชมที่เปิดมาเจอนะครับนะ ก็ขอให้ฝากบอกต่อๆกันไปด้วยนะครับ ว่าครูอภินันท์ได้นำหนังสือเล่มนี้นะครับ ว่า New World One คุณครูอภินันท์ได้นำมาสอนให้ด้วย หน้าหกสิบหกครับผมนะ ภาพไม่ชัดก็ต้องมา หาหน้าที่ชัดกว่านี้นะครับนะ หาภาพที่ชัดกว่านี้ก็ได้มาแบบนี้ครับ นั่นก็คือ ข้อ B นะครับให้อ่าน the chart chart ก็คือเนี่ยนะครับเป็นช่องๆอย่างนี้นะครับ chart and write ให้เขียน what the weather is like นะครับ ว่าสภาพอากาศนั้นเป็นเช่นไรเป็นแบบไหนนะครับนะ ก็คือในเมืองโตรอนโตนะครับ เป็นชื่อเมืองอยู่ประเทศอะไรครับนักเรียนอยู่ประเทศแคนาดา สภาพอากาศมีรูปอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือหิมะตกแล้วก็อุณหภูมิ ห้า องศา ก็เลยนะครับ ในหนังสือก็เขียนมาให้ว่าข้อ หนึ่ง it is snowy and cool and cold โทษทีครับ in Toronto ก็แปลว่ามีหิมะปกคลุมแล้วก็หนาวเย็นในเมืองโตรอนโต นี่คือหนังสือก็เขียนมาให้ เพราะฉะนั้นเราก็เลียนแบบอีกนะครับ ให้นักเรียนทำข้อ สอง ข้อ สอง ภาพที่ สอง ก็คือนิวยอร์ก นะครับ นิวยอร์กก็เป็นเมืองใน สหรัฐนะครับ สิบสอง องศา นักเรียนดูองศาด้วยนะครับ จะตอบว่าร้อนหรือหนาวหรือเย็น แล้วก็ดูภาพนะครับ ภาพนี้เป็นภาพอะไรครับ เป็นภาพลมแรงนะครับนะ นี่นี่คือสายลมนะครับนะที่เป็นอย่างนี้ไม่ใช่คลื่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยตอบว่า it is windy นะครับ ลมแรง แล้วก็ cool เมื่อลมแรงก็ต้องหนาวที่ไหนครับ in New York เพราะอุณหภูมิก็ สิบสอง เห็นไหมครับ เอาลักษณะอุณหภูมิตามที่ได้เรียนมาจากหน้าก่อนหน้านี้นะครับนะ นะ พอมาข้อที่สาม บัวโนสไอเรสบัวโนสไอเรสประเทศอะไรครับ ประเทศอาร์เจนตินานะครับนะ นี่คือมีดวงอาทิตย์มีแสงแดดจ้านะครับ อุณหภูมิก็ สามสิบสอง เพราะฉะนั้นเราก็เลยตอบว่า it is sunny นะครับ มีแสงแดด and hot และร้อนในบัวโนสไอเรสจบเลย อ่ามาภาพที่สี่ เดี๋ยวทำให้เล็กอีกนิดนึง เมืองไมอามี่นะครับไมอามี่ก็ประเทศสหรัฐนะครับนะ อุณหภูมิก็ สามสิบ และนี่เป็นอย่างไรครับ ฝนตกนะครับ มีเป็นเส้นอย่างนี้ นั่นก็คือ it is wet ฝนตกก็ต้องเปียกนะครับ เปียกชื้น and rainy rainy แปลฝนตกนะครับ ในเมืองไมอามี่ เดี๋ยวทำเป็นสีอื่นอีกดีกว่านะครับ มาภาพที่ห้าเลยนะครับ กรุงเทพของเราไม่ต้องบอกนะครับนะอยู่ประเทศอะไร นี่ภาพอย่างนี้เป็นภาพอะไรครับลูกนะพูดถึงสภาพอากาศนะ ก็คือมีขี้เมฆเยอะนะครับ เมฆทึบอุณหภูมิก็ ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้น cloudy นะครับแปลว่าเมฆทึบเมฆเยอะ แล้วก็เมื่อเมฆเยอะนะครับ ก็แน่นอน warm นะครับนะอบอุ่นที่ไหนครับในกรุงเทพเหลือภาพสุดท้ายนะครับ ตัวนี้พิเศษหน่อยนะครับนะ อ่านเป็นภาษาอังกฤษนี่คุณครูลองอ่านดูนะครับ มันน่าจะอ่านว่า Beijing นะครับนะเบียเบเบจิงเบจิงนะครับ ถ้าอ่านอังกฤษ แต่อย่าลืมนะครับคำนี้อ่านว่าปักกิ่งนะครับนะ นี่เป็นศัพท์พิเศษนะครับสำหรับภาษาจีนเนี่ย แต่ถ้าอ่านจริงๆแล้วน่าอาจจะอ่านเป็นเบอิจิงนะครับเบอิจิงเบอิจิงก็คือปักกิ่งนั่นเอง กรุงปักกิ่งนะครับ มีดวงอาทิตย์จ้าอย่างนี้ก็คล้ายกับบัวโนสไอเรส เพราะฉะนั้นก็คือ sunny แต่บังเอิญผิดกันตรงไหนครับ อุณหภูมิ ในบัวโนสไอเรส สามสิบสอง แต่บังเอิญในปักกิ่งนี่ สิบแปด เพราะฉะนั้นบัวโนสไอเรสเนี่ยเราตอบ hot ได้ แต่ในปักกิ่งเราต้องตอบว่า cool นะครับนะ เพราะมันแค่ สิบแปด องศาเอง อย่าตอบว่า hot นะครับนะ in ปักกิ่ง และนี่คือคำแปลนะครับนะ เมื่อกี้คุณครู ยังไม่เห็นคำแปลให้นี่คำแปลนะครับ โอเคครับผมไปต่อนะครับ เพราะว่ามีเนื้อหาเยอะเลย แล้วก็อักษรก็จะตัวเล็กไปด้วยนะครับ เพราะว่าอ่าโอเคครับ มาแปลคำสั่งกันนะครับคำสั่งบอกว่า speaking ก็คือการพูด การพูดในที่นี้นะครับก็คือคำสั่งบอกว่า with a partner with a partner แปลว่าให้นักเรียนนะครับ จับคู่กับเพื่อน partner แปลว่าเพื่อนในห้องเรียนนะครับ จับคู่กับเพื่อนในห้องเรียน Look at the picture ให้ดูตามภาพ and describe describe แปลว่าอธิบาย What the people are doing what ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าอะไรนะครับ what อยู่หน้าประโยคแปลว่าอะไร what อยู่ในแปลว่าผู้ซึ่งนะครับ แปลว่าซึ่ง ให้อธิบายซึ่งผู้คนเหล่านั้นกำลังทำอะไรอยู่ในรูปภาพนะครับ Use the word in the box โดยใช้คำศัพท์เหล่านี้ที่ให้ไว้ในกล่องสี่เหลี่ยมคือในสี่เหลี่ยมนี้บังคับให้ใช้คำศัพท์เหล่านี้ เพราะฉะนั้นครูอภินันท์ก็เลยนะครับ แต่งให้ทุกคำศัพท์เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าคำศัพท์ เก้า ประโยค เดี๋ยวนะครับนะ ศีรษะคุณครูบังเอาเป็นว่าคุณครูจะสอนทีละครึ่งก็แล้วกันนะ ทีละครึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยเลื่อนขึ้นไป ต้องการให้นักเรียนเห็นภาพด้วยนะครับนะ เพราะต้องการจะได้รู้ว่าข้อเท็จจริงมันเอาตามภาพเลย ศัพท์แรกนะครับเขาให้คำว่าซื้อมา นักเรียนดูตามภาพแล้วใครซื้อใครขายอะไรบ้าง ก็เห็นภาพนี้นะครับ ก็คือผู้หญิงคนหนึ่งกำลังซื้อของ เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยแต่งให้ว่า she is buying some goods อย่าลืมนะครับนะภาษาอังกฤษ good แปลว่าดี แต่ good เติม s ไม่ได้แปลว่าดีนะครับ นักเรียนม .หนึ่ง ทราบแล้วหรือยัง good นะครับ แปลว่าดี เป็นคำ adjective แต่เมื่อไร good เติม s นะครับ จะกลายเป็นคำนามนะครับ n จุดหมายถึงคำนาม แปลว่าอะไรครับ แปลว่าสินค้า อ่านักเรียนคนไหนทราบแล้วนี่ก็ถือว่าเก่งนะครับนะ คนไหนยังไม่ทราบก็ขอแจ้งให้ทราบด้วยนะครับนะว่า good เติม s แปลว่าสินค้า ก็เลย she is buying some goods ก็แปลว่าหล่อนกำลังซื้อสินค้าบางชนิดอยู่ ซื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ครอบคลุมไปเลย นี่คือหลักการใช้คำว่า buy นะครับ มาข้อ สอง listen to music กำลังฟังดนตรี คนไหนฟังดนตรีครับ นี่เลยครับ มีเสียงโน้ตดนตรีนั่งฟังอยู่ในรถ ก็แต่งเป็นประโยคว่า he is listening to music in the car เขากำลังฟังเสียงดนตรีอยู่ในรถ จบเลย โอเคนะ คุณครูไปไวหน่อยนะ ศัพท์ที่สาม read อ่านนะครับ คนไหนอ่านนะครับ ผู้หญิงคนนี้นั่งอ่านหนังสืออยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยแต่งเป็นประโยคว่า she is reading a magazine at the bus stop หล่อนกำลังอ่านแมกกาซีนอยู่ที่ป้ายรถเมล์ bus stop นะครับ โอเคนะครับ พอไปคำศัพท์ที่สี่ sell sell แปลว่าขาย เพราะฉะนั้นนี่มีคนซื้อก็ต้องมีคนขาย คนขายนี่ใครครับผู้ชาย คุณครูก็เลยแต่งให้ว่า the man is selling some goods เหมือนเดิมอีกนะครับ ผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นกำลังขายสินค้าอยู่นะครับ มาคำศัพท์ที่ ห้า ให้คำว่า sit แปลว่านั่ง ก็เอาผู้หญิงคนนี้เหมือนเดิมนะครับ นั่งก็เป็น she is sitting on the bench หล่อนกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ยาว bench นะครับ ไม่ได้รถเบนซ์นะอ่ะมาข้อที่ หก talk แปลว่าพูด ภาพไหนพูดกันบ้างครับ ก็คือตำรวจสองคนนี้คุยกัน เพราะฉะนั้นก็เลยแต่งเป็นประโยคว่า the policeman ดูให้ดีนะ ไม่ใช่ policeman นะครับ policeman M E N แปลว่าตำรวจสองคนขึ้นไปนะครับ เป็นพหูพจน์ตำรวจสองคนขึ้นไปนะครับ are talking กำลังคุยกันอยู่ อ่ะเดี๋ยวเลื่อนขึ้นข้างบนนะครับ เพราะศีรษะคุณครูจะบังแล้ว อ่าเอาละครับยังเห็นอยู่ ต่อไปอ่าทีนี้แหละไม่เห็นคำศัพท์ ตรงเลื่อนเห็นคำศัพท์ take photo แปลว่าถ่ายภาพ ใครถ่ายภาพครับ นี่นะครับนะมองยากนิดหนึ่งนี่นะครับ ผู้หญิงผมสีทองสีบลอนด์คนนี้กำลังถ่ายภาพ เพราะฉะนั้นก็เลยมาแต่งประโยคว่า the woman ผู้หญิง who has blonde hair ผู้ซึ่งมีผมสีทอง is taking photo กำลังถ่ายภาพอยู่ เห็นไหมครับ แต่งประโยคง่ายๆนะครับนะ ต่อไปศัพท์ที่เก้าอ่ะที่ แปด ก็คือ work work แปลว่าทำงาน คุณครูก็เลยมาแต่งว่า the policeman อีกเหมือนเดิมนะครับ ตำรวจสองท่านนี้ are going for work กำลังไปทำงานนะครับ are going for work แปลว่ากำลังไปทำงาน เหลือศัพท์สุดท้าย watch แปลว่าดู มีคนไหนดูอะไรบ้างครับ นี่เลยนะครับสองคนนี้กำลังดูทีวีนะครับ นี่ไม่ได้เป็นภาพนะครับ นี่มีขาตั้งทีวีอยู่ ก็แต่งว่า they are watching ที วี ง่ายๆเลยพวกเขากำลังดูทีวี จบเลยนะครับ ใช้ทุกคำ นี่คือตัวอย่างการแต่งประโยคของครูอภินันท์โดยการใช้ present continuous tense นะครับ ตามเหตุการณ์ตามภาพ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ลองเอาไปศึกษาดูนะครับ ดูคลิปคุณครูหลาย ๆ รอบก็จะสามารถเขียนภาษาอังกฤษได้ด้วยตัวเองนะครับผม คุณครูก็ไปเร็วเลยนะครับ จบหน้าที่ หกสิบหก ไปหน้า หกสิบเจ็ด เลยครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.